สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Crypto Rock นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอนะครับวิธีการเข้าไปตีตุ่น สอง ตัวโดยที่ไม่ต้องทานเลือดเลยนะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์เพียง สอง อย่างเท่านั้นนะครับ โดยที่อย่างแรกนะครับก็ได้แก่ค้อนอย่างที่สองก็คืออัญมณีนะครับที่เราได้ทำการ craft นะครับอัญมณีที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ก็คือตัวนี้ฮะ Arctic Jewel นะครับโอเคก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถามมาว่าเออทำไมไม่ทำการรีวิว Brutal Jewel นะครับเอ่อตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าทางผมเนี่ยติดอยู่เรื่องเดียวนะครับทางผมติดอยู่เรื่องเดียวก็คือว่า จำนวนค่า craft ตรงเนี้ยห้าสิบลูมินะครับซึ่งจำนวนไม่พอนะครับเราก็เลยอยากที่จะ ขอ รับบริจาคนะครับไม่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 นะครับเราไม่ขอรับบริจาคครับเพราะว่ามันผิดคอนเซ็ปต์ ของทางช่องนะฮะ เอาเป็นว่าเราขอกันเลยกันแล้วกันนะครับขอฟรีนะครับ นะครับเอาเอาไม่ <laughs> ล้อเล่นนะครับเพื่อนๆโอเคครับก็ พอดีผมเอาเงินนะฮะ จำนวนลูมิเนี่ยไปซื้อดอยกับอัญมณีไว้เยอะนะครับเอาตรงๆนะครับก็เลยยังไม่มี จำนวนลูมินี้ในการ craft นะครับอ่าผมขออนุญาตไล่อย่างนี้แล้วกันนะครับ มันอาจจะ มีช่วงน่าเบื่อบางช่วงนะเพื่อนๆแต่ผมมองว่ามันสำคัญและมันจำเป็นเพราะเพื่อนๆไม่ควรจะมั่วแล้วก็เข้าไป สุ่มๆดุ่มๆเข้าไปนะครับแล้วก็ลองลองผิดๆถูกๆนะครับโดยไม่มีหลักการนะโอเคนะครับ หลักการนะครับก็คือว่าเราต้องคำนวณค่า status เหล่านี้ให้เป็นฮะ เกมเริ่มจะมีความซับซ้อนนะเพื่อนๆแล้วก็ เรื่องของคณิตศาสตร์เนี่ยต้องมาแล้ว ถ้าเพื่อนสังเกตนะคุณเนนินเนี่ยเวลาที่เขามาไลฟ์ครับหรือ เอ เอ็ม เอ หรืออะไรต่างๆนานาเขาจะเอาตัวเลขเข้ามาแล้วนะครับเริ่มเอาตัวเลขเข้ามาคำนวณอย่างแม้แต่ตัว Rocky Rocky เนาะการคำนวณหาค่าแรงขุดหาค่าความ rarity การคำนวณ total hash rate อะไรต่างๆนานานะครับ มันต้องมีการคำนวณครับผมนะฮะ เราก็ต้องคำนวณให้เป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่าความซับซ้อนมันเริ่มมาแล้วนะครับแล้วก็ไอ้ ability ต่างๆของ อตัว Jewel เนี่ย มีความหลากหลาย นะครับต้องถ้าเราเข้าใจเบสิกพื้นฐานตรงนี้เมื่อไหร่นะฮะเราจะไปต่อได้ง่ายขึ้นนะครับไม่เดา ไม่มั่วแล้วก็ไม่ ไปแบบดุ่มๆครับนั่นครับนี่ครับฟงครับฟรีนะครับไม่ไม่มีนะฮะครับโอเคนะครับ ผมขอเริ่มอย่างนี้นะฮะก็คือว่าหนึ่งนะครับเพื่อนๆต้องมีค้อนพรีเมียมนะครับบวกห้า จำนวนนะครับสองอันนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับอันนี้คือ น่าจะเป็น minimum requirement นะครับ เพราะว่าเราต้องการ rock breaking damage บวก ยี่สิบสี่ นะครับ สอง อันก็คือกลายเป็นบวก สี่สิบแปด นะครับ แล้วก็เราต้องการ rock breaking damage บวก สอง นะครับ อันนี้เป็นข้อดีนิดนึงตรงที่ว่า โอเค ท่านซื้อจากเมเยอร์เนาะ ท่านมีโอกาสได้บวก สอง หรือบวก สาม ก็ได้นะครับ แต่สำหรับการเข้าไปตีตุ่นครั้งนี้เนี่ย ขอแค่บวก สอง สอง อัน อ่า ท่านก็สามารถเข้าไปตีตัว Rock Mole ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องทานเลือดเลย สอง ตัวนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ต้องเป็นค้อนบวก ห้า สอง อันนะครับ ที่ตีบวกที่เป็น damage บวก สอง นะครับ ก็ด้วยสาเหตุนี้นะครับ แล้วก็สำหรับตัว Jewel นะครับ Jewel เนี่ยนะครับ สามารถเป็นได้ตั้งแต่สมมุติว่าท่านเอาไป craft นะครับ กับทางมิล่าเนาะมิล่าเขาก็จะให้ attack cold damage attack เนี่ยเป็นบวก หนึ่ง ถึงบวก สาม เนาะทีนี้ถ้าค้อนของท่านเนี่ยนะครับเป็นบวก สอง เหมือนผมอ่ะบวก สอง บวก สอง นะครับ ตรงนี้เนี่ยท่านมีโอกาสที่จะเป็นบวก สอง ก็ได้ ไม่ต้องถึงกับบวก สาม นะครับ ท่านก็มีค่าที่สามารถที่จะนำไปใช้ในการตีตุ่น สอง ตัวได้แล้วนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้มันซับซ้อนดูน่าเบื่อไปยิ่งกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตารางมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อให้มันน่าเบื่อกว่านี้นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ตารางเข้ามาฟ้าบโอเคนะครับ ขออธิบายนิดนึงนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจำเป็นจริงๆนะครับ มันเริ่มต้นจากอย่างนี้ครับ ตัวตุ่นนะครับ มีค่าพลังอยู่ที่ ห้าสิบแปด นะครับ อ้าว เครื่องคิดเลขเข้ามานะครับ แหมเหมือนอับดุลสั่งได้เลยนะฮะ โอเค ห้าสิบแปด เพื่อนๆต้องตีตุ่นให้ตายภายใน สาม ที ทำไมต้อง สาม ที เพราะว่าเพื่อนๆรับแรงกระแทกจากมันเนี่ยได้ประมาณ สอง ทีเท่านั้น ถ้ารับมากกว่า สอง ที เพื่อนๆจะมีค่าพลังชีวิตเนี่ยน้อยกว่า ห้าสิบ เพราะว่าแรงของมันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด อ่าโอเค เรามี resistance อยู่แหละนะครับ ทำให้พลังของมันเนี่ยลดลงนะครับ จากตัวขวานของเราก็ตามนะครับ แล้วก็จากอาจจะได้จาก random อะไรต่างๆ นานาด้วยนะครับ random modifier ต่างๆนะครับ แต่จากขวานก็เพียงพอแล้วนะครับ ขวานบวกตีบวกห้าเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ มันจะลบลบสิบสอง สองอันประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆรับแรงได้แค่สองครั้งต่อตัวจากตัวตุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องตีมันให้ตายนะครับ ภายในสามไม้นะครับ ผมก็หารสามเลยอ่ะนะครับ แปลว่าเพื่อนๆต้องมีแรงจากขวานนะครับ ไปกระแทกใส่ตัวตุ่นอย่างน้อยนะครับ สิบเก้าจุด สี่ สาม สี่ สิบเก้าจุดสามสี่ อ่ะผมปัดผมปัดขึ้นเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ตายแน่นอนนะฮะ เพื่อนๆต้องมี Final Physical Damage อยู่ที่ สิบเก้าจุดสามสี่ ครับ อ่ะทีนี้มาเริ่มเข้าวิธีการคำนวณอย่าเพิ่งเบื่อนะฮะ Physical Damage พื้นฐานเราก็คือ ห้า นะครับ อย่าลืมใส่แหวน สอง วงนะครับ บวก สอง นะครับ ต้องใส่แหวนบวก สอง สอง วงนะครับ ก็จะได้เป็น สี่ นะครับ ค้อนพรีเมียมนะครับ ขั้นต่ำคือบวก สอง นะครับ สอง อัน แต่ถ้าเพื่อนๆเป็นบวก สามอ่าผมบอกเลยชิลนะครับชิลและงานนี้เพื่อนๆชิลเลยนะไม่ต้องมานั่งคำนวณแบบผมก็ได้อ่ะอันนี้คือขั้นต่ำที่ minimum requirement นะครับโอเคบวก สอง สอง อันเป็น สี่ นะครับ รวมสุดท้ายเพื่อนๆได้ สิบสาม แรง สิบสาม ยังไม่เพียงพอในการไปตีตุ่นนะครับ เพราะว่าเราต้องการ สิบเก้าจุดสามสี่ ใช่ไหมนะครับโอเค จากการตีบวก ห้า นะครับของค้อนนะครับ เราจะได้ เปอร์เซ็นต์เพิ่มเข้ามานะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ได้มายังไงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดูนิดนึง เพื่อนๆจะได้ไม่งงนะฮะ นี่ครับ Rock Breaking Damage บวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเพื่อนๆตีบวก ห้า เรียบร้อย ทำไมผมต้องบวก ห้า นะครับ อันนี้ก็มีที่มาอีกนะฮะ ทำไมต้องบวก ห้า เพราะว่า โอเค ถ้าเพื่อนๆตีแค่บวก สี่ มันก็ได้นะครับ แต่ที่ผมอยากให้เพื่อนๆตีบวก ห้า เพราะว่าเราต้องการลดแรงเสียหายนะครับ ลบหก จากการที่ Rock Mole เนี่ยมัน มาตีเราด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะได้ลบ สิบสอง นะครับ จากขวาน สอง อันที่ตีบวก ห้า นะครับทำให้แรงของตัวตุ่นเนี่ยมันลดลงนะครับ เวลาที่มันตีเรานะฮะทำให้มันไม่เกินครึ่งครึ่งหลอดนะครับทำให้เราสามารถไปตีตุ่นอีกตัวหนึ่งได้นะครับ โอเคนะครับ ก็แนะนำเป็นบวกห้านะครับ ชัวร์ที่สุดนะครับสำหรับบวกสี่เนี่ยโอเค ผมยังไม่ได้ ทดทดสอบหรือคำนวณ <laughs> อันนี้ยอมรับนะ โอเคนะครับ ก็คือความจริงก็คำนวณง่ายๆ ก็คือว่าเพื่อนๆลบ resistance ออกไปนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่เอามาคำนวณ ปั๊บ ดูซิ มันตีกลับมาเกินครึ่งไหม ถ้ามันเกินครึ่งก็จบนะครับ เพื่อนๆต้องเป็นบวกห้าแทนนะครับ โอเค ไปต่อครับ อ่านะครับ ตรงนี้ก็เลยหลังจากได้คุณสมบัติจากค้อนเพิ่มเข้ามานะฮะ บวกห้าเข้ามา ก็เลยกลายเป็น สิบเก้าจุดสองสี่ ครับเพื่อนๆ สิบเก้าจุดสองสี่ ถามว่าพอหรือยัง ยังไม่พอนะครับ สิบเก้าจุดสองสี่ ยังไม่ถึง สิบเก้าจุดสามสี่ นะฮะครับ ทีนี้นอกจาก สิบเก้าจุดสองสี่ นะครับ ค่าที่ได้ตรงนี้จะเป็นค่าเบสค่าพื้นฐาน ความแรงพื้นฐานนะฮะตามก่อนก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนะ ผมจะ บอกวิธีการคำนวณว่า เราต้องคำนวณจากเบสพื้นฐานนะครับ เบสพื้นฐาน โอเค ณ ตอนนี้ Rock Mole เนี่ยมี Physical Damage Resistance อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ผมอ้างอิงตามเอกสารนี้นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้นะครับ Physical Damage นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราฟาดเข้าไปป๊าบนะครับ เขามีแรงป้องกันด้วยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว Physical Damage เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องมาหักลบครับผม นี่นะครับ หักลบออกไป ก็คือมันจะลบแรงออกไป ศูนย์จุดเก้าหก นั่นเอง นะครับ ศูนย์จุดเก้าหก จากแรงที่เราตีไป สิบเก้าจุดสองสี่ นะครับ ดังนั้นจะเหลือพลังในการทุบตัวตุ่นอยู่ สิบแปดจุดสองแปด โอ้ มันช่างน้อยลงไปใหญ่เลย ใช่ไหมฮะเพื่อนๆ จาก สิบเก้าจุดสามสี่ ที่เราต้องการนะครับ สิ่งที่ช่วยเราได้คืออะไรฮะ ไปทำการบวกเพิ่มด้วยการ craft ตัว Jewel ครับ Arctic Jewel นี่แหละครับ ที่จะเป็นตัวช่วยของเรานะครับ ให้ได้อย่างต่ำบวกสองครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้บวกหนึ่งก็ไม่พอนะ มันก็จะกลายเป็น สิบเก้าจุดสองแปด มันไม่ถึง สิบเก้าจุดสามสี่ นะครับเพื่อนๆ ต้องบวกสองเป็นอย่างต่ำนะเพื่อนๆ ด้วยวิธีการไหนก็ได้เพื่อนๆไม่เอา Arctic Jewel เพื่อนๆก็ต้องเอาเป็นค้อนพรีเมียมบวกสาม สองอันแล้วล่ะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ Arctic Jewel ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ Arctic Jewel นะครับ ก็ต้องเป็นบวกสองนะครับ ก็จะได้แรงสุดท้ายเป็น ยี่สิบจุดสองแปด เพื่อนๆจำตัวเลขนี้ไว้เลยนะ ยี่สิบจุดสองแปด นะครับ จากการคำนวณนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าป่านะครับ ไปตีตัวตุ่นกันนะครับว่า โอเค แรง ยี่สิบจุดสองแปด ของผมฆ่าตัวตุ่น สองตัวตายโดยไม่ต้องกินเลือดไหมนะครับ ไปกันครับผม อ่ะเจอที่ตัวที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เหลือพลังอยู่ ห้าสิบแปด นะครับ เราไปหาตัวที่สองกัน โอเค ผมเจอแล้วนะครับ ตัวที่สองอยู่ข้างบนนั้นนะครับ ผมต้องเดินระวังอย่าให้โดนเมมนะฮะ ตี โอเคครับเพื่อนๆ ก็เป็นการพิสูจน์ทฤษฎีนะครับว่า เราสามารถ ฆ่า Rock Golem ไม่ใช่ Rock Mole นะครับ โดยที่ไม่ต้องทานเลือดเลยนะครับ สองตัวได้ภายในหนึ่งรอบนะครับ อ้าว มีสามตัวด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากตีนะครับ ทานเลือด เราตีตัวที่สามต่อได้เลย เนี่ยเพราะมันจะมานะเพื่อนๆนะ เห็นไหมมันจะมา มาสามเงี้ย โอ้โห อันนี้ผมโดนเขานวลตีได้ไหม ผมต้องกินสองขวดนะผมเสียดายแล้วกันนะผมไม่ไม่ไม่ตีนะครับโอเค นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ ผมว่าเดี๋ยวผมขอออกจากตรงนี้ไปสรุปไอตัว ของที่ได้ก่อนนะครับ ว่าผมเข้ากี่รอบแล้วผมได้ของมาประมาณเท่าไหร่เนาะจะได้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆด้วยนะครับว่าใครที่สนใจนะครับที่จะเข้าโซนนี้เนี่ย พอมันมันจะมามาสี่ เพื่อนๆดูสิ พอมันจะมามาสี่นะครับพอมันจะไม่มามันไม่มาเลยนะครับอ่ะยอม นะครับ โอ้โหเพื่อนๆครับ เอ้ยเป็นครั้งที่ผมเจอเยอะที่สุดเลยนะ ห้าแล้วครับเพื่อนๆห้า โอ้โห อ่ะ นะครับก็เป็นสถิติ แม็กซิมัมแม็กซิมัมไปแล้วกันนะฮะ เนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ยตรงนี้ทีเด็ดเพื่อนๆ ที่ผมบอกอะนะครับว่า ตรงเนี้ยมันมีมันมีไอตัวแร่อยู่นะครับ เนี่ยต้นไม้บังชัดๆเลยนะครับ อืมได้ silver เห็นไหมเพื่อนๆก้อนหนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็ น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมออกจากเกมออกจาก ป่าสิไม่ใช่ออกจากเกม ครับเดี๋ยวผมนับจำนวนรอบก่อนนะแล้วผมสรุปให้เพื่อนๆดูกันอ่าทั้งหมดกี่รอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามรอบนะครับเพื่อนๆ ก็ได้ของมาตามนี้แหละครับตามรายการนะครับ Silver กับ Gold หกกับเจ็ดก็ประมาณนี้ประมาณอัตรารอบละหนึ่งประมาณสองรอบได้หนึ่ง หนึ่งก้อนประมาณนี้ละกันอ่าถ้าคิดอย่างนั้นเนาะสอง สองรอบได้หนึ่งก้อนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ดูเหมือน Rock Mole ผมจะเจอมาเจอรอบหลังๆเจอห้าตัวเพื่อนๆห้าตัวนะค ครับในรอบเดียวนะครับมหัศจรรย์มากเยอะที่สุดละตั้งแต่ผมเล่นมา <laughs> ตั้งแต่ผมเข้าโซนนี้มานะเออเพื่อนๆคนอื่นถ้าใครเจอมากกว่านี้บอกผมเลยนะเออผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะเพื่อนๆเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีในเรื่องของการเข้าไปตีตุ่นสองตัวได้นะครับภายในหนึ่งรอบโดยพยายามใช้สิ่งที่มีแบบมินิมัมและถ้าเพื่อนๆมีของที่ดีกว่านี้มันง่ายกว่านี้แน่นอนนะครับโอเคครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับขอบคุณมากครับ